สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดหนองป่าพงนะครับ ตำบลโนนผึ้งนะครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาทำบุญ ตามปกติของครอบครัวนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมง กว่าๆนะครับ มี พุทธศาสนิกชนเดินทางมาทำบุญ กันอย่างคับคั่งทีเดียวนะครับ ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กนะครับ ผู้ปฏิบัติธรรม มารับชมบรรยากาศในยามเช้าแห่งความสงบนะครับ ในบริเวณ วัดหนองป่าพงนะครับ หน้านี้จะเป็นศาลา ศาลาใหญ่นะครับเรียกศาลาใหญ่สำหรับปฏิบัติธรรม สวดมนต์ อันนี้จะเป็นโรงทานนะ เวลาเรามาถวายภัตตาหารก็จะมาตรงบริเวณนี้ครับ ก็มีไก่ น่ารักมาต้อนรับ ประจำอยู่แล้วนะครับ เขารู้ว่าเราไม่ทำอะไรเขาก็จะเดินเล่นเป็นเพื่อน เรานี่แหละไก่ นี่นะครับ เรามาชมบรรยากาศยามเช้าของ ผู้มาทำบุญมาปฏิบัติธรรมนะ ถ้าเป็นผู้มาปฏิบัติธรรมก็จะเป็นชุดขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงครัว คอยแยกภัตตาหารที่ พวกเรามาทำบุญนะครับ ถวายหลวงพ่อท่านนะครับ นี่แม่หนิงกับหมดนี้ก็กำลังใส่บาตรอยู่นะครับ วันนี้เป็นไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ ก็มี พี่น้องที่มาปฏิบัติธรรมนะ มาร่วมกันทำบุญนะ มากมาย นี่ก็จะเป็นบริเวณศาลาหอฉัตรนะครับ ที่ทุกคนจะเอาภัตตาหารมารวมกันตรงนี้นะครับ เครื่องต่างๆที่จะ ทำทานนะครับ อ่ะเสร็จแล้วลูกเอาไหว้ก่อนเร็ว แม่หนิงกับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเอาไปไหว้พระก่อนไหม เอาไปไหว้พระในศาลากันก่อนลูกไป ไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปทางนี้เลยเออตรงนี้เลย เดินตามกันไปนะครับทำบุญไหว้พระ ในศาลาใหญ่ ภายในศาลาใหญ่ไหว้หลวงพ่อยังลูก อ่าโอเค ไปนั่งใกล้ๆก็ได้นะใกล้ๆหลวงพ่อเลย โอเค ภายในเป็นพระประธานนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ไหว้พระกันก่อนครับท่านผู้ชมครับ